ชฟอังกฤษ
เย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร้
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
ับ
ะ
ดีครับ
ก่อนอื่น
อ๋อเหรอ
ใช่
เชฟคนอย่างเราไม่เคยได้ยินเลยไข่ขยี้เชฟเคย
เออ
ไม่ไม่
เจอไหม
มันเหมือนไข่ดาวยำไข่ดาวเลยเนาะ
ไม่เราว่ามันเป็นเหมือนแบบชื่ออาหาร Gen Y แล้วเปล่าแบบเป็นอาหารสมัยใหม่นิด
ถ้างั้นลงมือเลยดีกว่าไหม
บ้านใครบ้านมัน
โอเคบ้านใครบ้านมันจริงๆเราก็มีน้ำปรุงเหมือนกันแต่ว่าน้ำปรุงเราไม่เหมือนเพราะฉะนั้นนี่คือเราจะทำพริกน้ำปลาครับเอาไข่มากวนๆเนี่ยแหละแล้วก็เอาพริกน้ำปลาราดนี่
เออ น้ำปรุงใช่ไหมอ่า
ไม่ใช่น้ำปลา
น้ำปลาโอเคชื่อมันพริกน้ำปลาแต่ว่ามีมะนาวด้วย
ปลา
เค็มนำและมะนาว
เติมน้ำมันนิดนึง
อ่าฮะ
ต่อมาเราจะมีกระเทียม
ค่ะ
อันนี้ผมใช้กระเทียมเยอะนิดนึงไข่สามลูกกระเทียมจีนสามกลีบครับ
ค่ะ พริกนี่ต้องเยอะไหม
ก็ไม่เยอะมากเอาพอประมาณเหมือนเราทำพริกน้ำปลาเลยครับ
ก็คือเราทำไข่สามฟองอะเนาะ
ใช่สูตรผมจะเจียวกระเทียมในน้ำมันนิดนึงก่อนอย่างนี้
ไม่ต้องตี
เอายัง
ไม่ไม่ต้องตีเพราะว่า
ไม่ต้องตี
ถ้าเกิดเราตีมันจะกลายเป็นไข่คน
ครับ
เพราะจริงๆไข่ขยี้เราจะไม่ต้องการให้ไข่แดงมันไปปนกับไข่
อ่า
แตก
คือเราไม่อยากให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเทคนิคก็คือใช้กระทะที่ร้อนพอประมาณแต่ว่าไม่ใช่ร้อนแบบเวลาใส่ไข่ปุ๊บแล้วสุกเลยอันนี้คือเราไม่มีเราขยี้ไม่ทัน เรายกกระทะนิดนึงแล้วเราก็คน
อ่า
อือฮึ
จากนั้นเราเอาพริกกับน้ำปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ได้เลยโรยไปข้างบนเลยครับ
อ่า
นี่เสร็จเรียบร้อยครับ
ข้างหน้าเลยค่ะ อ่าเสร็จสมบูรณ์อ่าชิมเลย
ชิม
ไปแล้วครับ เป็นอีก feel หนึ่งเลยนะ
อืม
เป็นอีกบ้านหนึ่งแต่อร่อย
รสเปรี้ยวไม่ออกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เค็มไม่โดดด้วย
เออไม่โดด
อ่า
ใช่เพราะว่าเราเอาเปรี้ยวเราเอามะนาวกับน้ำตาลไป
อ่ะ
ไปยับยั้งความเค็มมันเรียบร้อยแล้ว
โหอัน
มันก็จะออกเป็นรสชาตินัวๆ
อันนี้ก็อีก feel หนึ่งนะ
ทำไมมันไม่แหลมออกมาเนาะ
เออ
ยังไงคะเชฟอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้อยากให้พี่กิ๊กกับพี่แท่งลองอันนี้เลยครับ
ค่ะ โอ้
DeeDo Ice Stick หวานเย็นจี๊ดจ๊าดอันนี้สูตรใหม่ด้วยนะสูตรพริกเกลือ
โอ
ครับผม
หนึ่ง้แพ็คเนี่ยจะมีสามรสนะครับ
ค่ะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
จะมีรสสับปะรดพริกเกลือ
อ่ะ
ฝรั่งพริกเกลือแล้วก็มะขามพริกเกลือลองเลยไหมครับ
ครับ อืม ลองเลยครับ
งั้นฉันจองมะขาม
สับปะรดละกันพริกเกลือ ลองชิมดูเป็นไงบ้าง
เอออร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอร่อย
<laughs>
เนอะชื่นใจไหมป๋าของป๋ารสอะไรอะของป๋ารสอะไร
สับปะรดพริกเกลือ
ของฉันมะขาม
<laughs> DeeDo ฮะไอซ์ติ๊กหวานเย็นสูตรใหม่รสพริกเกลือนะครับอร่อยจี๊ดจ๊าดDeeDo ที่เขาทำน้ำผลไม้ที่เราชอบดื่มกันนั่นแหละครับพอมาเป็นนะฮะไอซ์ติ๊กหวานเย็นแบบนี้อร่อยจี๊ดจ๊าดสุดๆไปเลยครับ
อืมนี่คืออย่างแซ่บเลยนะDeeDo เนี่ยมันหวานเย็นอร่อยโดนใจมากๆเลยนี่ถูกใจวัยจิ้นแบบพวกเรามากๆเลยค่ะสายแซ่บทั้งหลายต้องลองเลยนะคะและควรมีติดตู้เย็นไว้เลยร้อนๆแบบนี้นี่ฟินมากๆเลยหาซื้อได้ที่นะคะ Lotus ซี เจ Supermarket และ Big C และร้านค้าใกล้บ้านคุณค่ะ
อร่อยง่ายแบบนี้ฮะติดตู้เย็นไว้รับรองนะครับอืมชื่นใจ
ทนหน่อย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 
อ่ะ